สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบผมช่อง BOSSNOOB กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนนะครับหัวแคนจะล้างแค้นผมนะครับผมนะแล้วก็เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันหนึ่งหนึ่งวินอ่ะผมยิงหัวแคนเลยไม่เดียวเลย แต่ว่าผมนึกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ เพราะว่าผมกินข้าวอยู่ ผมจะไม่เปิดไมค์แล้วกันนะรถ
First blood.
กินข้าวต่อ อืม อืม ยังแล้ว เมื่อเอาจานวันนี้กินไหมคะ จานวันนี้ เออ ทำไมวะ ตั้งค่าใหม่ด้วย ข้างไหนวะ ข้างหลัง โอเค ตายแน่ลูกซอง
First blood.
เนี่ยตายจริงเลย อืม กินข้าวต่อ ซื้อปืนไว้ก่อนละกัน มีมีเวลากินข้าวสิบ อืม มา กินข้าวแล้ว ขออนุญาตปิดไมค์เสียงรถมันดัง ตายวงไปดิครับทุกคน โอ้โห สุดจริงหัวหน้าแคนเรา ลงมาข้างล่าง ไม่ดูวง กินข้าวต่อไป อืม อืม หัวแคนมันจะแพ้เออ เจ็ดศูนย์หรือเปล่า ถ้าแพ้เจ็ดศูนย์นี่ผมขอเป็นหัวแคนแทนได้ไหม แล้วเล่นแล้วเล่น อืม พี่เตอร์วงไม่ผิดอ่ะ เฮ้ยกูตายไอ้วอลไม่ได้ กูตาย โอ้ย ขลน
First blood.
กิน ข้าว ต่อ พักกินข้าวแบบทุกคน อืม พักกินข้าวแบบ อืม อร่อย อืม อะไรเนี่ย เป็นอะไรนะ
First blood.
เฮ้ย มันหลุดจริงหรือว่าอะไรเนี่ย อ่ะ เป็นอะไรเนี่ย เอา ออกเหรอ อะไรนี่ มันคืออะไรทุกคน จะรู้ตัวว่าจะแพ้เจ็ดศูนย์แล้วก็ออกเหรอ ไม่รู้ หรือว่าเขาจะเหลี่ยมผมวะ ผมจะยิงไปละกันเผื่อเขาเหลี่ยมอ่ะ เพราะผมเคยโดนเหลี่ยมแล้ว ทุกรอบ
First blood.
อืม นี่เขาออกหรือว่าเขาหลุด หรือว่า เขา ยอมแพ้ผม ก็ไม่รู้นะครับผม <coughs> กินข้าวต่อไป ก็ยังไม่ออกนะ เอออะไรวะ เอ้า อะไรเนี่ยมันคืออะไรครับทุกคน เดี๋ยวนะ ไม่ผมชนะ ต้นเจ็ดศูนย์เลยด้วยดูดิ อืม เนี่ย สองหารหก ตายวงหนึ่งครั้ง แต่ก็ชนะเจ็ดศูนย์เลยอ่ะ อ่ะ ลงทุนไปดีกว่า โอเค ไม่รับด้วย ไม่รับอ่ะโอเค ไม่เป็นไร อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหัวแคนก็มาล้างแค้นแต่ ผมตกไปเจ็ดศูนย์เลยอ่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ละกันนะคะผม โอเคบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ